นะครับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้ในการกองยุทธการสำนักผู้ว่าครับ ของกกทนะครับต้องขอบคุณทั้ง3ท่าน
นะครับ ซึ่งเราก็คงจะต้องมาแถลงผลการ แล้วก็อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็จะมีเรื่องสุดท้ายในกรณีที่เรื่องที่แจ้งเนี่ยยังไม่ครอบคลุม รับรองรายงานการประชุมนะครับ ตามระเบียบวาระที่ 2 ซึ่งรับจำนวนทั้งหมด 10 หน้านะครับ ซึ่งก็อยู่ในสิ่งที่ได้ส่งให้ท่านใน4หัวข้อใหญ่นะครับ เรื่องการจัดแข่ง
ระเบียบวาระที่6นะครับ
สโมสรสมาชิกนะครับ พิจารณาว่า ยกค้างไว้นิดนะฮะ
เฟื่องทองการบัญชีนะครับเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีคนเดิม
แล้วก็ เพื่อช่วยให้คณะกรรมการบริหารและตัวผมเนี่ยสามารถทำงานได้อย่าง ก็ เรื่องนโยบายนะครับของสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยก็คือว่า พัฒนา นักมวยให้มากนะครับให้มีจำนวนที่มาก นั้นสิ่งที่จะทำก็คือว่าเราจะเริ่มตั้งแต่ยุวชนเยาวชนจะเน้นตรงนั้นนะครับเพื่อจะสรรหานักมวยที่ตั้งแต่วัยเด็กแล้วก็จะได้มีทักษะในมวยสากลตั้งแต่เด็กขึ้นมา จากยุวชนไปเยาวชนแล้วก็เพื่อไปเข้าไปเป็นทีมชาติทีมใหญ่ นะครับเราจะเห็นว่าตอนนี้จะมีโปรแกรมต่อเยอะทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วก็ตั้งเป้าหมายสำหรับยุวชนเยาวชนก็จะไปให้ถึงการแข่งขัน World Championship ให้ได้นะครับ มวยวันนี้เราก็เริ่มมีจำนวนนักมวยเยอะขึ้นนะครับ ปัญหาเฉพาะหน้านะครับเพราะว่าโอลิมปิกก็ใกล้เข้ามาแล้วในอีกปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับนอกเหนือจากทำสิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วระยะยาวระยะสั้นก็คงจะต้องหามวยไทยที่ มีความสามารถทักษะลองมาเสริมทีมดูนะครับเรามาเป็นตัวเลือกนะครับดูอาจจะได้เจอเพชรเม็ดงามก็ได้นะครับหลังจากกลับมาจากซีเกมเราจะมีต่อยระดับเอเชีย อันนี้ผู้ที่ชนะหรือได้แต้มสะสมเพียงพอนะครับก็จะได้ไปที่ต่อยที่กาตาร์ในต้นปีหน้านะครับและผู้ที่ได้ ชนะหรือได้แต้มสะสมที่เพียงพอก็จะได้ไปที่โอลิมปิกนะครับในปี 2016 นี่คือช่องทางที่ 1 ช่องทางที่ 2 ก็คือปีหน้าอีกเหมือนกันนะครับก็จะมีการต่อยระดับ World Championship เข้าใจว่าอยู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ส่งไปต่อยถ้าชนะหรือได้แต้มสะสมเพียงพอก็เป็นช่องทางที่ 2 ที่จะไปโอลิมปิกส่วน 3 นี้จะเป็น ส่วนแบ่งของแต่ละทวีปเพราะนั้นทุกๆทวีปรวมทั้งทวีปเอเชียด้วยก็จะมีการจัดต่อยต้นปี 16 เช่นเดียวกันนะครับผู้ชนะและก็ผู้มีแต้มสะสมเพียงพอก็จะได้ไปที่โอลิมปิกอะไรก็ดีนะครับแต่ละประเทศเนี่ย ก็ในแต่ละรุ่นก็จะได้ไปแค่หนึ่ง ปี 2016 โควต้าเนี่ยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ย